โอ้ ป๊าครับเราขายโอริโอด้วยนะครับ ดัมเบลคิด เอ๊ะเราจะโชคดีได้ลายมิวไหมนะ ถ้าเราได้ลายมิว มันขายได้ตั้ง200,000 บาทเลยนะเนี่ย เฮ้ยเราได้ลายมิวจริงๆด้วย ป้านั้นได้โอริโอลายมิวด้วย
มีอะไรพี่ดัมเบล เสียงโหวกเวกโวยวายใหญ่เลย
ในคลิปเขาบอกว่ามันขายได้ตั้ง200,000 บาทเลยนะคะป๊าป๊า
มันจะเป็นไปได้ยังไงดัมเบล ขนมชิ้นแค่นี้จะขายได้200,000 บาทเลยเหรอ ไหนขอป๊าป๊าดูหน่อยสิ ลายนี้เนี่ยนะที่ว่าเรียกลายมิว ขายได้200,000 บาทเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ เป็นไปไม่ได้ป๊าป๊าว่าเป็นไปไม่ได้หรอกดัมเบล
ต้องทำให้ป๊าป๊าเห็นให้ได้ว่ามันขายได้จริงๆ ทำยังไงดีนะ คิดออกแล้ว เอาล่ะ เราได้ประกาศขายโอริโอไปแล้วป๊าจะได้เชื่อว่ามันขายได้จริงๆ นั่นเสียงอะไรอ่ะ โอ้
สวัสดีชาวโลก ข้ามาอย่างสันติ เจ้าใช่ไหมที่ประกาศขายโอริโอ
สวัสดีครับ คุณคือใครครับ
เราคือมนุษย์ดาวอังคาร สนใจจะมาซื้อโอริโอที่เจ้าประกาศไว้ เราได้เตรียมเงินมูลค่า200,000 บาทมาให้เจ้าด้วย แล้วไหนล่ะโอริโอที่เจ้าประกาศขาย
อยู่ที่นี่ครับตามมาเลยครับ นี่ครับผมเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับ
ดีมากงั้นข้าขอชมว่าเป็นของแท้หรือเปล่า นี่หรือโอริโอลายมิวมูลค่า200,000 บาทเอารางวัลของเจ้าไป อยากลองนับดูก่อนไหม นี่คือรางวัลของเจ้า เงินเป็นก้อนๆ เงินเป็นปึกๆมูลค่า200,000 บาท โอเค ข้าขออนุญาตรับสินค้าไปเลยแล้วกัน ขอบคุณที่ทำธุรกิจด้วย ข้าได้สิ่งที่ข้าต้องการแล้ว มีโอกาสหน้า เราจะได้เจอกันอีก โชคดีมนุษย์โลก บ๊ายบาย
ป๊าครับเราขายโอริโอได้แล้วครับ โชคดีนะครับ เอาไปให้ป้าดูดีกว่า
ว่าไงลูก
ป้าดูน้องขายโอริโอได้แล้วครับ
โอ้เงินตั้งเยอะ น้องดัมเบลจะไปทำอะไรลูก
ป้าน้องจะไปเรียนหนังสือครับแล้วป้าน้องขอซื้อของเล่นได้ไหมครับ
มันเป็นของน้องลูกในเมื่อน้องได้มันมาด้วยความสามารถของตัวเอง มันก็เป็นสิ่งที่น้องจะใช้ในส่วนของน้องโอเคไหมครับ รู้จักประหยัดด้วยนะครับลูกใช้เงินให้เป็นโอเคไหม
ขอบคุณครับป๊า กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องดัมเบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย